สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นช่วงเวลาของการแนะนำซีรีส์วายซึ่งมีชื่อเรื่องว่า We Best Love มีสองซีซั่น ซีซั่นแรก No One For You และซีซั่นที่สอง Fighting Mister Second เชื่อแอดเถอะว่ามีแต่คนที่ไม่ดูเท่านั้นแหละที่จะไม่ติดซีรีส์เรื่องนี้ ซีรีส์เรื่องนี้มีความคล้ายกับซีรีส์ไอดอลไต้หวันในยุคแรกๆเนื้อเรื่องอาจจะดูไร้สาระ คาแรคเตอร์ของตัวละครก็เดิมๆ แต่ถ้าคุณได้ดูกลับฟินจิกหมอนกันเลยทีเดียว การดำเนินเรื่องที่กระชับ โดยเฉพาะซีซั่นแรกมีแค่หกตอน คุณไม่มีทางจินตนาการได้เลยว่าแค่หกตอนเนื้อเรื่องจะจบลงอย่างไร ซีซั่นแรกเป็นเรื่องราวการแอบรักมาสิบปี ซีซั่นสองเป็นเรื่องราวที่ทั้งสองได้กลับมาคืนดีกัน ตอนดูซีซั่นแรก อ้าว ทำไมเปิดมาก็จูบกันใต้น้ำเลย นี่เขากำลังทำอะไรอยู่ พอหลังๆก็ดูจนติดเลย ตอนที่สองเป็นเรื่องราวทั้งสองคนได้เปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นเพื่อนกัน ตอนที่สี่ทั้งสองคนนอนด้วยกัน ตอนที่ห้ามีการจูบกันด้วย No One For You เป็นเรื่องราวความรักในวัยเรียนของอาเกา ชายผู้ที่ปากไม่ตรงกับใจ ภายนอกเขาดูเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ส่วนจิตใจเป็นคนรักใครแล้วรักจริง ดังสุนัขผู้ซื่อสัตย์โจซูอี้ ชายปากร้ายแต่ใจดี เรียกสั้นๆว่าเสี่ยวโจ เขาเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น จึงพูดภาษาจีนสำเนียงญี่ปุ่น
バカ。何？大丈夫。我罩你。
ก่อนอื่นดูจากชื่อเรื่องเป็นซีรีส์แนวสร้างแรงบันดาลใจหรอ ไม่ใช่เลย ตัวละครเอกทั้งสองคนเป็นคู่แข่งกันมาตั้งแต่เด็กจนโต เกาซื่อเต๋อไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหน แข่งอะไรก็ได้ที่หนึ่งตลอด เรียกสั้นๆว่าอาเกา ส่วนเซียวโจได้แค่ที่สอง เป็นรองอาเกามาตลอด ความอิจฉาและความคิดอยากจะเอาชนะ เขาทำได้แค่กัดฟันตัวเอง เป็นความรู้สึกที่ชนะคนอื่นไม่ได้แล้วอัดอั้นตันใจ ดังนั้นเขาจึงระบายอารมณ์ด้วยการแกล้งอาเกา เช่น เอาแป้งฝุ่นใส่ในเครื่องเป่าผม เอาน้ำโค้กที่เขย่าให้เกิดก๊าซไปให้ แต่ว่าการเล่นกับความรู้สึกด้วยการกลั่นแกล้งแบบนี้ ดูเหมือนจะไม่ถูกต้องนะ ตอนที่หนึ่งเป็นฉากที่ทั้งคู่แข่งขันกันเพื่อเอาชนะกัน ดูแล้วรู้สึกเฉยๆ แต่ถ้าดูต่อคุณจะรู้ว่าเป็นสวรรค์ของคนที่ชอบอะไรเว่อร์ๆ จูบกันก่อนแล้วค่อยรักกันเหมือนเล่นเกมแมวไล่จับหนู มีครบทุกอย่างที่ชายรักชายควรมี เสี่ยวโจพบว่าเพื่อนผู้หญิงที่ตัวเองชอบคบกับเพื่อนผู้ชายของเขาก็อกหักทันที อยากกระโดดลงสระว่ายน้ำเพื่อระบายอารมณ์ สุดท้ายถูกอาเกาไปช่วย แถมยังจูบกันอีก ไม่คิดว่าปัจจุบันฉากจูบใต้น้ำเป็นสัญลักษณ์ของซีรีส์น้ำเน่าไปแล้วใช่ไหม หลังจากที่ทั้งสองจูบกัน อาเกาโดนเสี่ยวโจด่า ไล่อาเกาใส่หัวไป
你有什么毛病啊？嫌命太长是吗？
才有毛病吧！干嘛亲我？
谁叫你都不上来？
就知道你们很好心，现在就看到了，满意了吧？还就滚啦！ Very happy，想被揍吗？滚啦！
คุณผู้ชมที่ฉลาดก็น่าจะเดาถูกแล้ว พระเอกก็ต้องชอบนางเอกอยู่แน่ๆ เหตุผลที่อาเกาครองที่หนึ่งไว้ตลอดมา แค่อยากให้เสี่ยวโจสนใจในตัวเขา เพราะเขาเจียมตัวแอบรักมาสิบปีแล้ว อีกทั้งตอนเด็กอาเกาได้รับการปลอบโยนจากเสี่ยวโจตอนที่พ่อแม่เขาเลิกกัน ตั้งแต่ตอนนั้นอาเกาก็เหมือนถูกเสี่ยวโจช่วยชีวิตไว้
我把我爸爸给你，反正每次跟他一起都没好事，不然我把我自己给你好了，有需要就找我，把我当你爸。
把我当你爸。
ดังนั้นการดำเนินเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือ การที่ผ่านความเจ็บปวดทางจิตใจมา พระเอกใช้วิธีทำให้นายเอกรู้สึกอ่อนแอเพื่อเข้าหา และทำให้นายเอกชอบตนเอง เขาแอบถ่ายวิดีโอเสี่ยวโจร้องไห้ฟูมฟาย เพื่อขู่ให้เสี่ยวโจมาเป็นคนรับใช้เขา เพื่อจะสร้างโอกาสให้ทั้งสองคนได้ใกล้ชิดกัน ตอนนี้เกมแมวไล่จับหนูได้เริ่มขึ้นแล้ว แล้วจุดดึงดูดคนดูของละครเรื่องนี้อยู่ที่ไหนนะทั้งๆที่เรื่องนี้เดาง่ายมาก แต่การกำหนดบทบาทให้อาเกาควรได้คะแนนเต็ม ถึงแม้เนื้อเรื่องจะสั้น แต่ฉากเกี่ยวกับความรักความรู้สึกถ่ายทอดได้ละเอียดลึกซึ้งมาก ในการเดินเกมแมวไล่จับหนู การวางบทบาทตัวละครเสี่ยวโจ ให้ดูแข็งนอกแต่อ่อนในนั้น ทำให้ผู้ชมต้องหลงรัก ถึงจะไม่เต็มใจเป็นคนรับใช้ของอาเกา แต่ก็ทำหน้าที่เป็นเพื่อนอ่านหนังสือให้อาเกาอย่างเต็มกำลัง สุดท้ายอยู่เป็นเพื่อนจนหลับซบไหล่อาเกา ทำเอาอาเกาแอบฟิน เนื่องจากแค่เอาชนะฝ่ายตรงข้ามให้ได้ก็จะเป็นอิสระ เสี่ยวโจรู้สึกตื่นเต้นที่ได้แข่งขันกับอาเกา คนหนึ่งก็ตั้งใจเล่น ส่วนอีกคนหนึ่งก็ตั้งใจจีบ
我以为你找我来约会。
约个鬼！谁要跟你约会？
แต่ดูเหมือนเสี่ยวโจน่าจะโดนแกล้งแล้ว ทั้งที่ยังแข่งขันกันอยู่ จู่ๆนาฬิกาก็ดังขึ้นมานั่นหมายถึงอาเกามีเรียนแปดโมง อาเกาบอกว่าไม่แข่งแล้ว เสี่ยวโจกลับคืนสู่สถานะการเป็นเด็กรับใช้ ต้องอ่านหนังสือเป็นเพื่อนอาเกาดังเดิม
啊，你明天不是早八，还要比什么？可恶，在那边梳头。
สำหรับเส้นทางการแอบรักของอาเกานั้นก็ละเอียดเอามากๆ จากการแอบชอบมาเป็นสิบปีจนถึงการแก้ปมความรักของนายเอก เขาได้สร้างโอกาสขึ้นมา แต่กลับสารภาพรักโดยไม่ได้ตั้งใจ ระยะเวลาที่แอบชอบมาสิบปี เขาแอบเฝ้ามองเสี่ยวโจอย่างเงียบๆ ไม่กล้าที่จะข้ามความสัมพันธ์จากคู่แข่งมาเป็นเพื่อน เขาอยากสัมผัสตัวเสี่ยวโจ แต่เพราะการได้รับความเกลียดชังจากเสี่ยวโจ เขาจึงได้แต่เสียใจ เมื่อเห็นเซียวโจเผชิญหน้ากับคนที่เขาเคยชอบ เขารีบใช้มือปิดตาของเซียวโจทันที ตอนที่เขาทั้งสองได้เข้าร่วมกิจกรรมทดสอบความกล้าหาญ ทั้งที่เซียวโจกลัวมาก แต่ก็แกล้งทำตัวเป็นชายชาติทหาร อาเกาที่อยากให้เซียวโจปกป้องเขา จึงแกล้งทำเป็นอ่อนแอ เซียวโจซึ่งตกเป็นเหยื่อในเกมนี้จึงได้โอกาสข่มขู่ อาเกาแอบฟินอีกครั้ง
你会怕哦？你竟然会怕鬼啊！我委屈一点，这次就不用比了嘛。我这样赢了也没有成就感了。我们就一起闯关吧。大丈夫，我罩你。
แต่ว่าอาเกานอกจากแอบฟินแล้ว ยังคิดแผนการต่อไปอีก นั่นคือแผนการกักขังคนอื่นไว้ในห้องมืด เขาใช้ความกลัวของเซียวโจพาเซียวโจไปที่ห้องพยาบาล แอบมาทำลูกบิดประตูให้เสียก่อน ก็ตั้งใจล็อกประตูด้านนอกไว้ สับคัตเอาท์ไฟลง ทำให้เสี่ยวโจได้เผยตัวตนอันคลี่คลาดออกมา รีบพุ่งไปที่ประตู สุดท้ายลูกบิดประตูได้หล่นลงมา หมดหนทางออกไปอย่างสิ้นเชิง
干得好，周书毅。
ทำได้ดีมากอาเกา ทั้งสองคนก็ติดอยู่ในห้องพยาบาล อาเกาแกล้งทำเป็นไม่กล้านอนคนเดียว ทำให้คนที่ไม่กล้านอนคนเดียวจริงๆอย่างเซียวโจรู้สึกว่าตนเองชนะอีกแล้ว
你过来这边，我保护你。把床推过来一点，我陪你聊天。
โง่จังเลย เสี่ยวโจหลอกง่ายจริงๆ อาเกาแค่เดินก้าวเดียว ที่เหลืออีกเก้าสิบเก้าก้าว เสี่ยวโจเป็นฝ่ายเดินเอง ในคืนนี้ทั้งสองคนได้เปลี่ยนจากศัตรูเป็นเพื่อนกัน ขณะที่เสี่ยวโจหลับ อาเกาแอบสารภาพรักกับเสี่ยวโจ และยังจูบไปหนึ่งที ทุกคนคงรู้ดีว่าในซีรีส์วาย เมื่อพระเอกกับนายเอกอยู่ด้วยกัน ต้องมีฉากการแกล้งหลับ ชายทั้งแท่งอย่างเสี่ยวโจ ทั้งรู้สึกหวั่นไหว ทั้งรู้สึกกลัว เขาไปหาสาวๆเพื่อทดสอบรสนิยมทางเพศของตัวเอง และหนีห่างจากอาเกา แต่สิ่งที่ซีรีส์เรื่องนี้ขาดไม่ได้คือผู้ช่วยพระเอก นั่นคือพี่ชายอาเกา ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แกล้งทำเป็นศัตรูหัวใจเพื่อข่มขวัญเสี่ยวโจ บีบให้เสี่ยวโจหึง
死心吧，告诉我说喜欢的是我。
李守一。
什么？不准去。
อีกทั้งเมื่อทั้งคู่เริ่มรู้ใจกันแล้วก็มีแต่ความฟิน ฉากที่สารภาพรักบนดาดฟ้าทำให้ตกตะลึงกันเลยทีเดียว ทั้งฉากร้องไห้และฉากจูบ เสี่ยวโจเป็นคนที่ชอบใครแล้วต้องแสดงความเป็นเจ้าของ เขาร้องไห้พร้อมสารภาพรักด้วยภาษาจีนสำเนียงญี่ปุ่น ทั้งน่ารักแล้วก็ตลก
哇！张思怡，希望告诉的，大大大大大好き，真的好喜欢，世界で一番大好き。
อีกทั้งการจูบของคนไต้หวัน ดูดดื่มซะจนฟันจะหลุดออกมาเลย โหดมาก ทั้งคู่ร้องไห้ไปก็กอดจูบไปด้วย หลังจากคบกันแล้ว จากเรื่องราวความรักที่ตื่นเต้นก็เปลี่ยนเป็นความรักที่บริสุทธิ์ ในดวงตาสื่อถึงความรักที่มีให้กัน จับมือกันไม่พอต้องจูบหลังมือด้วย ไปเรียนพิเศษก็ต้องจูบกันแต่แอดขอระบายนิดนึง ฉากรักตอนคบกันแล้วมันน้อยเกินไปนะ อยากจะขอร้องให้ผู้กำกับให้เพิ่มเวลาทีเถอะ สุดท้ายซีซั่นแรกก็จบลงที่อาเกาให้เสี่ยวโจรอเขาไม่กี่เดือนต้องไปต่างประเทศเพื่อจัดการเรื่องที่บ้าน ให้เสี่ยวโจรอเขาไม่กี่เดือน แต่เอาเข้าจริงต้องรอไปถึงห้าปี ซึ่งนี่เป็นจุดเริ่มต้นของซีซั่นที่สองเมื่อเขาสองคนได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เสี่ยวโจตบหน้าอาเกาไปหนึ่งที สะใจมาก ในเรื่องนี้ผู้เขียนบทได้แต่งเติมเรื่องราวที่ดูเกินจริง อาเกาหายตัวไปห้าปีเต็ม ไม่ได้กลับมา แอดคาดว่าน่าจะเป็นเพราะพ่อของเสี่ยวโจข่มขู่ ในระหว่างที่เสี่ยวโจไปตามหาอาเกา เสี่ยวโจได้บังเอิญเจออาเกา เป็นฉากเหตุการณ์ที่อาเกาอยู่กับหญิงสาวและเด็กน้อย ภาพของครอบครัวสามคนพ่อแม่ลูกทำให้เสี่ยวโจรู้สึกบาดตาบาดใจ ไม่ได้เข้าไปถามไถ่ เสี่ยวโจตัดความสัมพันธ์กับอาเกาทันที ถ้าซีซั่นแรกเป็นรักใสๆในวัยเรียน ซีซั่นที่สองก็ต้องเป็นความรักในวัยผู้ใหญ่ หลังจากทั้งสองได้เจอกันอีกครั้ง มีทั้งความเกลียดที่เกิดจากความไม่เข้าใจกัน และความรักที่ยังหลงเหลือ ตอนนี้เสี่ยวโจกลายเป็นประธานบริษัทที่มีสายตาดุดัน ส่วนอาเกาเป็นแค่รองประธานบริษัท เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้กลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง เสี่ยวโจก็ยิ่งปากแข็ง ยิ่งปากไม่ตรงกับใจ เขาตัดสินใจว่าจะแกล้งคืนดี เพื่อให้อาเกาได้รับรู้ถึงความรู้สึกของการโดนหักหลังบ้าง อาเกาผู้น่าสงสาร มีเหตุที่ทำให้ไม่สามารถพูดความจริงได้ การต่อสู้ของเขาทั้งสองคน ดูจากตัวอย่างซีรีส์ มีฉากผลักล้มลงบนโซฟา แล้วร้องไห้ในอ้อมกอดด้วย ฟินจิกหมอนเหลือเกิน เป็นความรู้สึกที่ทั้งเศร้าและน่าดู ทั้งๆที่เป็นซีรีส์ที่เนื้อหาธรรมดาธรรมดา แต่คนไต้หวันถ่ายทำได้เก่งมาก สุดท้ายแอดอยากจะพูดว่า เลือกนักแสดงได้ดีมาก ดีต่อสายตาเหลือเกิน อีกทั้งยังเข้ากับบทบาท หลินจือหง ก่อนหน้านี้เคยมีผลงานเรื่อง พันเด็กแสบ รับบทตัวละครที่ปากไม่ตรงกับใจ และเขาก็แสดงบทอาเกาได้เข้าถึงอารมณ์มากๆ การสื่อสารจากดวงตาโตๆของเขามีส่วนช่วยทำให้เข้าถึงบทบาทมากขึ้น แต่หยางหยี่เถิงเป็นนักแสดงหน้าใหม่ เขาเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเหมือนบทบาทเซียวโจในซีรีส์ หน้าตาน่ารักของเขากับภาษาจีนสำเนียงญี่ปุ่นของเขา ต้องให้คะแนนเต็มจริงๆ รับปากแอดต้องไปดูกันให้ได้นะ เอาละค่ะ คลิปวิดีโอนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนช่วยกดแชร์วิดีโอนี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย